ค่ะวาวาพูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้มาร่วมงาน
ลงแข่งแน่นอน
ค่ะ ลงแข่งแน่นอนค่ะ
อู
ก็ปี้แรกตอนเขาแข่ง เอ่อ เปิดแข่งครั้งแรกก็ได้ไปร่วมงาน แล้วก็ยังไม่พร้อมที่สุด คิดว่าปีนี้น่าจะพร้อมกว่าเดิม
พละกำลังใช้เยอะมากเหมือนกันนะคะ
คิดว่าน่าจะเยอะขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ เราจะไม่ยอมแก่ค่ะ
ไม่ยอมแก่จริง
ไม่ยอมแก่
ๆ แล้วการออกกำลังกายใน ในรูปแบบนี้อะค่ะ มัน มันช่วยยังไงบ้างกับร่างกายของเรา
จริง ๆ ก็ช่วยทุกอย่างนะคะ เพราะว่าคือทุกวันเนี้ยหลาย ๆ คนก็ให้ความสนใจกับสุขภาพ เพราะสุดท้ายแล้วอะเราจะกินอะไรอร่อยได้ หรือทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หรือประสบความสำเร็จอะ ถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีอะมันก็ไม่มีประโยชน์ กินอะไรก็ไม่อร่อย เที่ยวไหนก็ไม่สนุก เพราะฉะนั้นก็การออกกำลังกายก็เป็นพื้นฐานของทุกอย่างในชีวิต
อืมจริงๆเรากังวลกับด่านไหนมากที่สุดถ้าต้องไปถ้าได้แข่งแล้วอะ
Pull up ค่ะ เพราะว่าผู้หญิงอะส่วนมากจะไม่มีแรงที่จะดึงตัว น้ำหนักของตัวเองขึ้นได้ขนาดนั้น เป็นฐานเดียวที่ตอนวาลงแข่งปีแรกอะค่ะ ไม่สามารถทำได้ ก็คิดว่าปีนี้อยากจะได้สักครั้งหนึ่ง
เออ เราจะต้องแบบว่า
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไง
ก่อนที่จะต้องไปลง
ก็คิด คิดว่าคงต้องเข้ายิมเยอะขึ้น แล้วก็อยากลองท้าทายตัวเองดูว่า ถ้าเราอยากได้มันจริง ๆ เราจะทำได้ไหม
จริงๆนอกจากพละกำลังและใจมันต้องสู้แค่ไหนอะเพราะเราด้วยว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กดูแบบอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ก็มันอยู่ เพราะว่าอยู่ที่การฝึกฝน เพราะว่าร่างกายของทุกคนคิดว่ามีศักยภาพเท่ากันค่ะ แล้วก็ถ้าฝึกฝนก็คิดว่าทุกคนทำได้ รวมถึงตัวเองด้วย
ฝากหน่อยแล้วกันฝากเชิญ
อ่ะเชิญชวน
ก่อนนะคะเชิญชวน
ชวนค่ะ
ให้ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ ก็ฝาก เอ่อ รายการแข่งขันนะคะ Combine ของ Under Armour นะคะ ก็สามารถเข้าแข่งขันได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬา หรือว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่รักการออกกำลังกายนะคะ ท้าทายตัวเองแล้วก็มาร่วมแข่งขัน รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ ขออนุญาต
อ่า
อัปเดต
อัปเดตเรื่องงานแต่ง
อัปเดตหน่อยค่ะงานแต่ง
ข่าวดีหน่อย
ยังไงล่ะคะ
ค่ะ ก็ เอ่อ ก็คิดว่าน่าจะเร็ว เร็ว ๆ นี้ค่ะ
แต่งที่ไทยหรือว่าจะไปต่างประเทศ
ถ้าแต่งก็คงอาจจะแต่งที่ไทยอะค่ะ
ที่พังงา
คิดว่าแต่งที่พังงา
ตอนนี้เตรียมถึงขั้นตอนไหนแล้วคะของคุณวาค่ะ
ก็จริง ๆ คงจะจดทะเบียนภายในปีนี้ค่ะ แล้วก็งานอาจจะแบบปีหน้า
อ๋อ อ๋อ
จริงๆในขั้นตอนความตื่นเต้นมันยังมีอยู่ไหมเพราะด้วยความที่มันวางแผนกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
จริง ๆ ถ้าเป็นเรื่องคู่อาจจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นมาก แต่ว่าเราหาความตื่นเต้นให้ตัวเองตลอดใน ในแง่อื่น ๆ ในชีวิต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาทิเช่น
อาทิเช่น คือทำธุรกิจใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตอนนี้วาอยู่ที่เขาหลักก็มีคาเฟ มีที่พัก มีคลินิกเสริมความงาม แล้วก็กำลังจะทำยิมด้วยค่ะ ก็กลายเป็นว่า ร เราก็จะมีอะไรให้ทำตลอดเวลา แล้วก็ challenge ในรูปแบบที่เราไม่เคยทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันจะมีมันมีเวลาในการเตรียมงานเหรอครับเพราะว่าแต่เรามีกิจกรรมหลายอย่างทำเลย
จริงๆมัน
ธุรกิจก็เยอะมากเลย
อย่างเงี้ยเออ
แต่ว่า เอ่อ งานยุคนี้อาจจะแบบไม่ได้จัดใหญ่เหมือนแบบ หลาย ๆ คน อะไร
ก็คือเน้นแบบอบอุ่นอบอุ่นริมทะเลอย่างนี้
คิด คิดว่านะ
มัน มันเคยถูกเลื่อนมาเพราะงานบ้างไหมอะคะ หรือว่ามันก็อยู่ตาม ตามที่วางไว้ตลอด
มันไม่เคย ไม่เคยถูกเลื่อนเพราะงาน แต่ถูกเลื่อนเพราะหมอดู
อ๋อ เหรอ
อ๋อกำลังจะถามเลยว่าเราเชื่อเรื่องนี้หรือเปล่าดูเหมือนเราเป็น
<chuckles> ใช่ ใช่ๆ
แต่ดูหน้าเราหน้าเราไม่น่าจะแวะเข้าสำนักเลยนะ
ใช่ แต่เรา เราดันแวะตั้งแต่แบบ
แรก
ตั้งแต่เด็กอะ ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วก็คือเขาก็ทักถูกมาตลอด
แรก ๆเลยเงี้ยเหรอ เออ
จนเรารู้สึกว่าแบบ อา ถ้า ถ้าเราเชื่อแล้วเราสบายใจก็ไปต่อดีกว่า อะไรอย่าง
อ่ะ
อะฮะ
เงี้ยค่ะ
ขออนุญาตอย่างตอนนี้เขาทักว่ายังไงทำไมมันถึงต้องเลื่อน
เขาบอกว่าหลังจาก เอ่อ สามสิบสาม ก็คือเนี่ยหลังจากวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ก็จะดีแล้ว แล้วก็จะไม่มีอุปสรรคอีกแล้วในชีวิต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมาเจอมาหนักหน่วงแล้ว เราก็จะสบายขึ้นแล้ว อะไร
อ่ะอย่างอย่างพอ
แสดงว่ามรสุมใช่ไหมคะที่ผ่านมามรสุมเรื่องความรักหรือว่าหรือหรือมร
มรสุม มรสุมในหลาย ๆ ด้านค่ะ แต่มันก็ทำให้เราเรียนรู้ชีวิต
อ่ะอย่างพอหมอดูก็ทักมางี้แล้วแฟนเราเขาอินไปกับเราไหม
เขาไม่เชื่อ
เออ
ก็ใช่อย่างเงี้ยเขาเขาเข้าใจไหมหรือว่ายังไง
เขาไม่เข้าใจ ค่ะ เขาไม่เข้าใจ
เออ
เพราะว่าคนไทยเนาะกับฝรั่งก็ความเชื่อก็คือแบบไม่เหมือนกันเลย
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ บางอย่างก็วิทยาศาสตร์ บ เราก็ไปทางเขา แต่บางอย่างที่ทำให้เราสบายใจ เขาก็ต้อง ก็ต้อง
ซึ่งก็มาทางเราเยอะมากกว่าทางเขา
ก็ต้อง นิดหนึ่งใช่
ไม่งั้นพี่ถามว่าตอนที่หมอดูทักมาเราให้เหตุผลเขาว่ายังไงเพราะมันค่อนข้างที่เป็นเรื่องที่ sensitive และซีเรียส
อืม เราก็ จริง ๆ เราก็บอกเขา ก็ทะเลาะกันเยอะหลายรอบเหมือนกันว่าแบบ เขาก็แบบไม่เข้าใจว่าแบบทำไมถึงต้อง
ต้องขนาดนี้ใช่ไหมเออ
ต้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย อืมแต่
เฮ้ย
มันมีวิธียังไงบ้างเพราะด้วยความที่เขาเป็นฝรั่งเขาจะ
เออ
get ไหมว่าเออมันเป็นเพราะว่าดวงที่ผ่านมามันไม่ดีหรือเราอธิบายทางวิทยาศาสตร์ยังไง
ก็ไม่ ก็ ก็อธิบายตามที่เราแบบ ตามที่เราเชื่อเนาะ ตามความเชื่อเรา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เชื่อ เราก็
เออ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็ต้องเลือกอะ อา ว่าจะ จะเชื่อเรา จะไปต่อกับเรา หรือว่าจะยังไง หรือ
คือเราเอาเอาเรื่องของดวงมาพูดเลยว่า
แสดง เอาหมอดูเป็นที่เป็นที่ตั้งเลยใช่ไหม
คุณจะไปต่อกับเราไหม หรือว่าอย่างงี้เลยเหรอ?
ไม่ เพราะว่ามันแบบเป็นเรื่องเล็กน้อยอะ เพราะว่าเราจะแต่งวันนี้หรือจะแต่งอีก ห้า ปีอะ มันก็ไม่สำคัญ เพราะทุกวันนี้ แต่งได้ก็หย่าได้
อืม
เออ
อืม รักได้ก็เลิกได้ คือมันไม่ได้สำคัญว่า สเตตัส เราจะเป็นแบบสามีภรรยา หรือเป็นแฟน หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเรายังอยู่ด้วยกันไปจนถึง
อืม
วันนั้นมันสำคัญกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาก็มีความกังวลว่าพอเรื่องแต่งปุ๊บเขารู้สึกว่าเอ้ยเราหรือว่ายังรักกันไม่มากพอหรืออย่างนี้ป่ะมันมีอย่างนั้นมะ
เอาไม่มั่นใจเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขา อืม เขาก็อาจจะคิดประมาณหนึ่งด้วยค่ะ
อ่ะ
แล้วพอ อาจจะด้วยคบกันมานานด้วยอะ ก็อาจจะแบบ เฮ้ย ทำไมถึงยัง อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ชัดเจนว่าเราเชื่อหมอดู
อ่ะ อ่ะแล้วใน part ของวาวาทำให้เขามั่นใจว่ายังไงว่าเราก็ยังแต่งเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ขอขยับไปนิดนึงเรายังรักเขาเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
เออ เราก็ เนี่ยเราก็บอกเขาว่า เฮ้ย ที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือเรายังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามัน ถ้ามันยังเป็นความสุขของเขาอยู่ เราก็ไปต่อ เฮ้ยถ้ามันไม่ใช่มันก็
คือเรา จริงๆเราก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันด้วยเนาะ
ใช่ๆ
มันก็ ทำให้เขาสบายใจขึ้นด้วยไหม
ก็ทำให้ จริงๆ ช ไม่น่าจะเกี่ยวนะ เพราะวาว่าแบบ เฮ้ย คนเราต่อให้อยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกัน คบกันในสถานะไหน ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่ดี อะไรเงี้ย
แล้วแล้ว
อย่างด้วยความที่ความรักมันไม่ได้มีเราแค่สองคนงานแต่งงานมันจะมีครอบครัวเขาครอบครัวเรา
ตอนนี้มันยังใช่อยู่
มันต้องอธิบายยังไงให้มันดูแบบว่าเข้าใจกันทุกภาคส่วน
อืม ตอน ตอนนี้คือเราต่างคนต่างโตแล้วด้วย แล้วก็ครอบครัวเขาก็ คือเราดูแลตัวเองได้ ดูแลกันได้ เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ยังก่อนหน้าที่หมอดูเขาจะเคาะฤกษ์มาอย่างเงี้ยเขาเคยมีเร่งไหมว่า
เร่ง เร่งค่ะ เร่ง ขอแล้วขออีก
อา
ขอแล้วขออีก
ใช่
<laughs>
ๆ แต่ว่า อา คนเราไม่พร้อม ก็คือมันยัง ก็ยังไม่พร้อม
แล้วแล้วแล้วเวลาไปดูนี่เราเอาเขาไปด้วยไหมคะ?
ไม่ ไม่
เราเป็นคนมาสื่อสารกับเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่
เออ
เดี๋ยวศาลพังเดี๋ยว
เจ้าของศาลเขา
อ่ะแล้วแล้วฤกษ์ฤกษ์ที่จะจดเป็นช่วงเดือนไหนครับวาวาบอก
<laughs> เดี๋ยว
เอ่อถ้า
ได้ไหม
ถ้าจดนี่น่าจะเป็นกัน กันยา
กันยา
เมื่อปลายปี
วันเวลาพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
วันเวลาพร้อมค่ะ ตามฤกษ์ <laughs>
ทุกอย่าง ทุกอย่างต้อง ต้อง ต้องเป็นพิธี หรือว่าต้องมีอะไรไหมคะ หรือว่าไปจดกันที่นู่น
อ่าถ้าจดก็มี มีแค่แบบเวลาและวันที่แบบ ที่จะส่งเสริมดวง
ให้เราสองคนหรือว่า
อ๋อ
ให้เราสอง
มี
คน สอง คนฟัง
อ๋อ
ไม่ค่อยเชื่อเลย
แล้ว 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 แล้วก่อนที่จะไปสู่งานแต่งจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนไหมคะ?
ก็ ก็เนี่ยค่ะ น่าจะจดทะเบียน แล้วก็อาจจะ
ไม่มีแบบทานข้าวกับผู้ชายแบบอะไรแบบ
มีมีเออ
ไม่ ไม่น่าจะมี
อะไรอย่างชีวิตที่เคยวางไว้ว่าจะไปอยู่ที่นู่นหรือว่าไม่ไปแล้วก็คือ
เพราะธุรกิจมันเยอะแล้ว
จะ ปักฐานที่พังงาเลยสร้างเป็นอาณาจักร
ก็อาจจะ อาจจะไป หก เดือนกลับ หก เดือน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแฟนวาเขาชอบอากาศร้อน เราคนไทยก็ชอบอากาศหนาวเนาะ
หนาว
ก็แบบ อา ครึ่ง ๆหยวน
อย่าง
ๆ
อย่างแผนเรื่องการมีทายาทล่ะคะ เราคุยกันยังไงบ้างคะกับทางเขา
อืม ก็ ก็อยากมีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูเวลาที่เราแบบ อย่างตอนนี้ธุรกิจมันกำลังแบบขาขึ้น เราก็อยากเหมือน เอ่อ catch this wave ให้มันไปได้ดีก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อย่าง ถามธุรกิจนิดหนึ่งก็แล้วกันค่ะ ตอนนี้คือเป็นอาณาจักรของวาวาไปเลยไหมคะ ที่ ที่ ที่เอ่อ
ทำงาน
พังงา
ก็ ก็ค่อย ๆ เติบโตขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ ใน ในภายใน สอง ปีที่วาย้ายไปก็คิดว่า ค ธุรกิจเติบโตค่อนข้างดี อย่างตอนแรกมีคาเฟอย่างเดียว พอมาปีที่ สอง ก็มีเป็นที่พักด้วย แล้วก็มีคลินิกเสริมความงามด้วย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นยิม เป็นฟิตเนส อะไร
ทำให้
เป็นอยู่พื้นที่เดียวกันทั้งหมดเป็น community เลยเหรอคะ
อยู่ในอยู่ใน area เดียวกันค่ะ ใกล้ ๆ กัน ขับรถแบบห่างกันไม่ถึง สิบ นาที
คือตอนนี้กลายเป็นนักธุรกิจแบบแทบจะเต็มตัวเลยถูกไหม
ธุรกิจเป็นอาชีพหลัก แล้วก็เป็นรายได้หลัก
อา แล้วนักแสดงล่ะคะ?
นักแสดงก็ จริง ๆ ก็ยังรักอาชีพนักแสดงอยู่ แต่ตอนนี้แบบ เอ่อ ด้วยความที่แบบ เราเป็น เอส เอ็ม อี Small Business เราก็จะเป็นทั้ง เอ่อ Marketing พี อาร์ เป็น ท ซี อี โอ เป็นทุกอย่างใน ในธุรกิจเรา มันก็เลยใช้เวลาเยอะอะค่ะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลามารับงาน แต่คิดว่าผ่าน ปลายปีนี้ไปน่าจะดีขึ้นค่ะ แล้วน่าจะได้แบบมารับงานแสดงบ้าง
แต่ แต่เราก็ยังไม่ได้ fade ใช่ไหมคะว่าจะต้องถอยไปทำธุรกิจเลยอย่างเงี้ย
เออมันหรือมันมันเคยคิดไหมว่าแบบว่าวันหนึ่งหรือว่าเราจะ fade ออกจากวงการไปแล้วก็มาทำธุรกิจ
อืม
คิด คิดว่าอยากจะทำอะไรเองมากกว่า เช่นทำ Production เอง อยาก คิด
อยู่เบื้องหลัง
ด้วยความที่ยุคนี้เนาะ มันไม่ ไม่ใช่มีแค่เราแล้ว
เออ
มันมี ChatGPT เราสามารถเขียนบท เราสามารถทำพล็อตอะไรได้เองด้วย แล้วก็ อุปกรณ์สมัยนี้การถ่ายทำมันก็ไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อน เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าเรามีไอเดีย มีคอนเทนต์ดี ๆ ก็อยากจะทำ Production เองด้วย
ตอนนี้กลายมองว่าทุกอย่างคือธุรกิจของธุรกิจไปแล้วไหมคะเพราะว่าแบบมันกลายเป็นหัวธุรกิจเออ
เออมองดูเป็นทุกอย่างเป็นธุรกิจไปแล้ว
ใช่ๆ
ลุยกันเบื้องหลังทำธุรกิจที่บ้านอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่าอาจจะเป็นยุคทองของ เอส เอ็ม อี วาวว่า เพราะว่า
อืม
เรามีแอปพลิเคชัน เรามีเทคโนโลยีอะไรมากมาย คือทุกคนสามารถทำคอนเทนต์ สร้างตัวตน แล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่แบบ เฮ้ย ถ้าคุณอยากเป็นนักแสดง คุณต้องทำตาม step casting เข้าช่องนู่นนี่นั่น เดี๋ยวนี้ก็คือ อะ อยากเป็นนักแสดง
อืม
ทำละครใน TikTok เลย อะไรอย่างเงี้ยคือ
อย่างทางเขาถนัดไหมคะในในด้านของเบื้องหลังต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแฟนเรา
เขา เอ่อ แฟนวาเขาทำเป็น เอ่อ วี อาร์ ค่ะ คือทำซอฟต์แวร์ใน
อ๋อ
Virtual Reality ก็คือมีความสอดคล้องกันเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นทางบันเทิงค่ะ อืม
ธุรกิจสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าใส่ใจเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ธุรกิจวานะคะ คาเฟ Valhalla เนี่ยจะอยู่ติดทะเลเลย แล้วก็เป็น Sea View ซึ่งมันสวยมาก ๆ แต่ว่าสิ่งที่พอเราไปทำมา สอง ปี เราจะรู้ว่า เฮ้ย พอช่วงหน้าฝน อย่างเงี้ย ขยะมันพัดเข้ามาเยอะมาก แล้วก็การจัดการในต่างจังหวัดบางทีอาจจะไม่ได้ทั่วถึง แต่สิ่งแวดล้อมต่าง ๆ ที่มันสวยงาม เราอยากจะ ไหน ๆ เราไป เราไปทำธุรกิจ เราประสบความสำเร็จอยาก จากสถานที่นั้น เราก็อยากดูแลสถานที่ที่เราไปทำด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าจากที่ไปทำคาเฟปกติ ตอนนี้ก็เป็น Eco Cafe คือทุกอย่างสามารถรีไซเคิลได้ เอ่อ อุปกรณ์ภาชนะ Reuse ทั้งหมด คือแก้วก็เป็น เป็น เป็นแก้วที่สามารถเอามาใช้ต่อได้ หรือว่าถ้าเป็น เทกอะเวย์ ก็คือย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูแลในส่วนที่เราทำได้ แล้วก็ไปดูแลในส่วนอื่น เช่น แบบจะมีการเก็บขยะทุกวัน เพื่อที่จะทำให้ทะเลเราแบบสะอาดมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งแล้วเนาะ
ก็เป็นทุกอย่างค่ะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ
โอเคเนาะขอบคุณวาวค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่กัน